สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้ก็พบพ้อกับตู่น้อยคือเก่ามื้อนี้ตู่น้อยก็พาพี่น้องออกมาท่งนา ออกมาท่งนาคือเก่าเนาะมื้อนี้ออกมานาเหนือ ออกมาหาทางหญ้าทางอัน หญ้าผักจักเขาเอิ้นหญ้าเพียงวะหญ้าผักอีตู่บ่ มันอยู่ในไร่นาน่ะเต็มเบิดเลยสี่ไร่นาลุ่ม นาลุ่มนะสี่ไร่พอดีเต็มเบิดเลยทุกคน แต่ละปีน่ะเกิดคุปีเลย เฮาก็ได้ถางคุปี แล้วก็ ยามดำแล้วก็หญ้าก็หลายหลายหญ้านะจักมันเป็นได้ใดนาลุ่มน่ะหญ้าหลายกว่าหมู่สี่ไร่เฮาก็ สิมาถางเนาะมื้อนี้ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง กะ ตู่น้อยก็บ่มีมือกล้องคือเก่าเนาะเฮาก็สิตั้งไว้แล้วก็ เฮ็ดเวียกไปนำเนาะให้พี่น้องเบิ่ง หญ้าน่ะหลายหลาย แต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศบ่ดีปานใดร้อนแดดเนี่ยบ่มีฮอดร่มอยู่ ตู่น้อยน่ะมาสนในอันร่มอันนี้น้อยๆบ่มีร่มซ้ำนี่แดดยังส่องเข้าอยู่ ช่วงนี้ก็ใกล้ยามไร่ยามนาเนาะเฮาก็ออกมาไร่มานาคุมื้อ มานี่จอบกะมาหาเบิ่งไร่เบิ่งนาเนาะมาท้าทางหญ้า หญ้าก็หลายๆเพื่อสิเบิด เอาเนาะทุกคนไปเบิ่งกันเลยเนาะ ตอนนี้มันก็สวยเติบแล้วเฮาออกมาสวย นี่เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะใส่ซบมือนำ มันแดดแห้งเราก็เลยห่อคักแหน่เนาะเพราะว่ามันแดดร้อนห่อเทิงผ้าแพรเทิงหมวกสองชั้น เราก็บ่ได้มีกุบเนาะบัดดำนาจั่งสิซื้อกุบ ตอนนี้ก็ถือหมวกไปก่อน <laughs> นี่เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะอุปกรณ์เรา ทางกะแม่นผ้าเนาะ กะสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่เนาะทุกคน อันนี้จักเขาเจ้าเอิ้นหญ้าเพียงหญ้ากกผักอีตู่บ่ นี่หลายๆนะ เต็มเบิดเลยแม่นเบิดเลยอันเนี้ย นี่สองไร่นา อยู่ภาคกันอยู่ภาคทางหลังสองไร่เนาะบัดแล้วตู่น้อยสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่บรรยากาศตอนนี้ก็แดดแดด บรรยากาศบ่ดีปานใดแดดร้อน ตู่น้อยก็บ่มีมือกล้องเนาะตู่น้อยมาผู้เดียว บ่ฮู้ว่าน้าสาวสิลงมาเฮ็ดนำหรือบ่เนาะ ชวนเพิ่นลงมาเฮ็ด จ้างเพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงมาหรือบ่ เฮาก็สิถางไปท่า อืมนี่บรรยากาศนะพี่น้อง อยู่ทุ่งนา
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็สิเริ่มไปถางแล้วเนาะ เราก็ เตรียมเอาถุง ปลดถุงก่อนแล้วก็เอาผ้ามาเนาะ อุปกรณ์เราก็คือผ้าดวงหนึ่งเนาะ ผ้าก็บ่เข้าปานใดเพราะว่า ผ้าฝนหลายมื้อแล้วเนาะ เราบ่ได้ฝนยามเช้านะ ตู่น้อยก็ได้ພ້າສຽມມາถางเนาะ บรรยากาศก็แดดแดด ตู่น้อยก็อยู่ อั่น บ่มีมือกล้องเนาะ ตู่น้อยถางท่าน้าสาว บอกเพิ่นลงมาถางช่วยเนาะ ช่วยก็จ้างเอาเงินให้เพิ่นนำเนาะ เพราะว่าเราถางเฮ็ดเวียกมันก็เมื่อย ก็เอาเงินให้เพิ่นพอได้ซื้อน้ำซื้อในกิน นี่ตู่น้อยก็ถางไปหลกไปเนาะ แต่ว่ามันมีแต่กกใหญ่มันก็หลกบ่ได้ เราก็เลยมีแต่เอาພ້าพันเอาโลดแล้วก็ดึงออกเนาะ มันก็บ่ยากปานใดก็สบายอยู่ แต่ว่ามันเมื่อยนำมันแดดร้อนเนาะ บรรยากาศมันบ่ดีปานใด มันก็แดดแดดมื้อนี้นะ ตู่น้อยก็ถางไปเฮ็ดไปเนาะผู้เดียว เพราะว่า อั่น คันสิเว้าก็ย้านพี่น้องบ่ได้ยินเนาะ ตู่น้อยก็เลยมาอัดเสียงเอา ก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อ ที่ว่าเราบ่ได้เว้าเป็นเสียงสด นี่ตู่น้อยก็เฮ็ดไปพันไปผู้เดียวเนาะ เผื่อน้าสาวลงมาก็ตู่น้อยก็พันได้หลายเติบ ก็พันไปถางไป ดึงมันก็บ่ได้เพราะว่ามันหยาบ พันตุบตุบ <laughs> เพื่อสิขาดกกหนึ่งก็บ่ง่าย อวยก้นอวยหัวไปมาอยู่แนมกล้องแหน่ก็บัดนี้ย้านพี่น้องบ่เห็น เพราะว่าเราตั้งกล้องไว้ไกลเติบ ถางไปก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแดดร้อน หญ้านี่ก็มีทุกปีเลย ปีใดก็ได้ลงมาถาง ยามดำแล้วก็หญ้าก็หลายหลาย หลังจากดำแล้วก็ได้หลกหญ้าอีก
ตอนนี้เราก็ถางไป ถางไปเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้อง ก็ตู่น้อยก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศ ก้มไปถางไปก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแดดร้อนโพด บรรยากาศก็บ่ดีปานใด ถางไปผู้เดียวเทิงย้านแหน่ เทิงย้านแหน่ เทิง อั่น เมื่อย นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็หลังจากเรานั่ง ตอนนี้เราก็มานั่งเซาเมื่อยเนาะ เราก็ถ่ายให้บรรยา บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็น้าสาวเพิ่นก็หุบมากองเนาะ เราก็ถางมาจนแล้วเนาะ ตู่น้อยก็หาก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็มาตัดภาพมาตอนนี้เลยเนาะ น้าสาวก็ลงมาช่วยแต่เหิง แต่ว่าตู่น้อยตัดภาพมาพี้เลย
นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ตู่น้อยก็ได้ไปถางไร่นั้นกับน้าสาวแล้วเนาะ ได้ครึ่งหนึ่งก็เว้ากันว่าสิพากันขึ้นเมือก่อน หน้าดำตาแดงผู้ใดก็ได้มันแดดร้อนโพด ก็เลยสิขึ้นเมือพักผ่อน มื้อหน้าจั่งมาถางใหม่เพิ่นว่า นี่เราก็ถางได้ไร่ครึ่งไร่ปลายเนาะ นี่ก็แล้ว พากันกินน้ำแล้วก็สิพากันขึ้นเมือ เพื่อย่างขึ้นฮอดก็บ่ง่าย ไกลเติบเนาะ มาเฮ็ด
เดี๋ยวพี่น้องไฮ่นี่ไฮ่ที่สามยังบ่ทันแล้วเนาะมื้อหน้าเฮาสิมาใหม่ มื้อหน้าก็สิพาพี่น้องมาลกหญ้าอีกคือเก่านี่หญ้าผักอีตูหลายหลายเนี่ยเต็มไร่นาเลย จนบ่เห็นคัน ตอนนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องย่างขึ้นไปเทิงพู้เถียงก็อยู่กว่าผู้มาใกล้ๆเพื่อสิฮอดเถียงก็ใกล้ใกล้เพื่อย่างขึ้นฮอดก็เมื่อยหนึ่งย่างขึ้นฮอดเถียงก็เมื่อยเติบใครในแต่มีน้าสาวมาซอยเนาะมื้อนี้เฮาก็เพิ่นมาซอยเฮาก็เอาเงินให้เพิ่นจ้างเพิ่นมาซอยเฮ็ดสองคนก็ใครกว่าผู้เดียว ผู้เดียวก็เพื่อสิแล้วคันซั้นบ่แล้วไร่หนึ่งส่ำดอกนี่ใครในแต่แล้วจ้างเพิ่นมาซอยนำนี่เนาะอันนี้ก็ไร่นาเขาเจ้าเนาะนี่ทุกคน เขาเจ้าก็ไถหุดแล้วเบิดแล้วเหลือแต่ถาดำไถหุดเรียบร้อยเบิดแล้วอยู่หลุมมันก็สิมีน้ำอยู่เนาะนี่บัดดำก็สิสบายแน่หน้าดำตาแดงพี่น้องเอ้ยมันแดดร้อนแดดร้อนแห้งไปผูกเสียเนี่ยไข่อยู่ดอกมันนั่นบ่ยากลูกน้อยเจ้ามันก็เลยเลี้ยงได้สบายงัวก็ได้บ่มีลูกเลี้ยง <laughs> บ่มีลูกน้อยไปมาสบายไวๆบ่มีเงินก็มีงัวบ่มีเงินก็มีงัวแยงจักยามใดล่ะสิขายน่ะ <laughs> ได้งัวได้งัวเพิ่นน่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นตะกะหน้าจานบุญเนาะมื้อนี้กำลังขึ้นได้น้อยหนึ่ง ตะกะหน้าจานบุญหน้าทง อันนี้ก็สิเป็นเทียงเพิ่นแม่มีกกผาวเนาะกกผาวก็หมากมันก็ดกดกเป็นตะกิน
นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นหนองกกทันอยู่ในนาทุ่งเนาะ เป็นหนองเก่าแก่แต่กี้ เลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองเนาะ อั่น ยามดำนาบ่มีน้ำก็จูบน้ำ
สำหรับคลิปนี้ตู่น้อยก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ตู่น้อยก็เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่ง กะก่อนอื่นก็ขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจตู่น้อยเด้อ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามากดติดตาม ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ตู่น้อยต่อไปแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของตู่น้อย กะสิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ กะบ๊ายบายสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งก้องให้เด้อพี่น้อง เพื่อให้ตู่น้อยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป พ้อกันคลิปหน้าจ้า